4 ทศวรรษกับการเดินทางอันยิ่งใหญ่ ของบริษัท Piriyapul อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผู้นำด้านการนำเข้าและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพดีเยี่ยมจากทั่วทุกมุมโลกมากกว่า 3,000 รายการ พิริยพูล เริ่มต้นดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2514 จนกระทั่งในปี 2516 จึงได้ก่อตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดพิริยพูล โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่บริเวณสี่แยกเสือป่าถนนเจริญกรุง เริ่มต้นจากการนำเข้าสินค้าประเภทยาสูบและสุราต่างประเทศ จากวิสัยทัศน์อันเฉียบคมของผู้ก่อตั้งคือคุณชูศักดิ์พิริยพูล โดยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดอย่างมากมายหลายวิธี ส่งผลให้ธุรกิจของพิริยพูลในยุคนั้นเจริญเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ต่อมาในปีพุทธศักราช 2529 จึงได้จดทะเบียนในนามบริษัทพิริยพูลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเพิ่มขึ้นอีกแห่งหนึ่ง และได้ย้ายสำนักงานใหญ่มาตั้งอยู่ที่อาคารพิริยพูลถนนศรีอยุธยา พิริยพูลได้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีสินค้าหลากหลายครอบคลุมส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ ภายใต้การดำเนินธุรกิจบนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคอย่างจริงใจ จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2532 พิริยพูลได้ทำการขยายกิจการไปยังธุรกิจประเภทค้าปลีก โดยการเปิดห้างดีเซมเบอร์บางนาขึ้นเป็นแห่งแรก และตามมาด้วยห้างดีเซมเบอร์สาขาบางกะปิในอีก2 ปีถัดมา นอกจากนี้พิริยพูล ยังได้ขยายธุรกิจไปยังอสังหาริมทรัพย์ ด้วยการก่อสร้างอาคารพิริยพูลทาวเวอร์สูง 41 ชั้นตั้งอยู่บนถนนพหลโยธิน จากวิกฤตการณ์ค่าเงินบาทเมื่อปี 2540 ส่งผลให้กิจการได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง แต่ด้วยความทุ่มเทของผู้ก่อตั้ง ผ่านความเหน็ดเหนื่อยและความตั้งใจ ส่งผลให้พิริยพูลเป็นหนึ่งในบริษัทที่สามารถฟันฝ่ามรสุมในครั้งนั้นและกลับมายืนหยัดได้อย่างมั่นคง
ที่ผ่านมา เราเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆมากมายแต่เราตั้งใจว่าเราจะนำพิริยพูลให้ผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นให้ได้และในที่สุดเราก็สามารถผ่านมันมาได้ด้วยความภาคภูมิใจ
หลังจากวิกฤตครั้งนั้นได้ผ่านพ้น ผู้บริหารพิริยพูลในขณะนั้นคือคุณชูศักดิ์พิริยพูล ได้ปรับกลยุทธ์การทำตลาดโดยหันมาเน้นเฉพาะด้าน trading เป็นหลัก และก็ได้ประสบความสำเร็จอย่างงดงามในเวลาต่อมา ปัจจุบันพิริยพูล กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่สอง มีเหล่าผู้นำองค์กรที่แข็งแกร่งเป็นพลังมันสมองเป็นที่รักใคร่และมีความเข้าใจในองค์กร ได้เข้ามารับช่วงดูแลบริษัทพร้อมกับการสั่งสมประสบการณ์ โดยการคอยดูแลของผู้ก่อตั้ง
ใน ธุรกิจทาง Piriyapul คงจะไม่ได้อยู่เพียงแค่นี้ เราคงจะต้อง diversify ธุรกิจออกไป สมัยก่อนมีผมคนเดียว ก็ยังมาได้ขนาดนี้ เชื่อมั่นว่า ลูกๆผม ทั้ง4คน คงจะช่วย ต่อยอดบริษัทให้มีความเจริญมั่นคงกว่านี้ทำธุรกิจ แตกลายออกไปมากกว่านี้ ในขณะนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำงาน อย่างหนักเหมือนสมัยที่ 40 ปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังเป็น พี่เลี้ยงดูในภาพรวมต่างๆให้อยู่ ก็มีความมั่นใจครับว่าลูกๆจะสามารถที่จะรับ ภาระนำ Piriyapul ไปสู่ความเจริญมั่นคง เป็นอาณาจักร Piriyapul ได้อย่างดีต่อไปในอนาคตนี้
ตลอดระยะเวลา 40 ปี ที่พิริยพูลได้ผ่านเหตุการณ์และเรื่องราวต่างๆมากมาย จนสามารถเป็นบริษัทนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคอันดับหนึ่งของประเทศไทย ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจของผู้ก่อตั้ง ทีมผู้บริหารและพนักงานพิริยพูลทุกท่าน
ครับเราพยายามและทุ่มเทอย่างเต็มที่ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ร่วมค้าและพนักงานบริษัท Piriyapul ทุกๆคน อย่างเช่นในเรื่องของตัวเลข เป้าหมายของปีนี้เราต้องการโตขึ้น 30% เพื่อที่จะในระยะ 3 ปีเราสามารถโตขึ้นได้เท่าตัวตามที่บริษัทตั้งเป้าหมายไว้ การทำธุรกิจของผมเนี่ยผมเน้นในส่วนของความตรงไปตรงมาและความจริงใจกับคู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ดี หรือว่าเป็นซัพพลายเออร์ทั้งในและต่างประเทศก็ดี อย่างเช่นการทำสัญญาเนี่ยบางครั้งถ้าเกิดเราตกลงกันแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเอกสารก็ได้ เป็นสัญญาปากเปล่า ถ้าเกิดเราตกลงกันก็ยืนยันตามนั้นครับ
40 ปีแห่งความภาคภูมิใจของพิริยพูลอินเตอร์เนชั่นแนล ที่มีการขยายตัวและเติบโตอย่างมั่นคง และพิริยพูลจะขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน มาร่วมฉลองความสำเร็จของเรา ในครั้งหน้าอย่างแน่นอน